สวัสดีครับ วันนี้ก็ไปอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Unchained นะครับ ตอนนี้เริ่มก่อนนะ มือแรกก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราไม่มีกับดักของแก๊งมันใช่ไหมล่ะแต่ว่ายังดีครับที่มีพวกมอนตัวเล็กตัวน้อยนะคู่กับหมาแดงครับ เพราะว่าหมาแดงครับมันขึ้นคู่กับพวกมอนตัวเล็กอ่ะ มันก็ยังพอเล่นได้บ้างนะ แล้วก็มี hand trap ครับเป็นอุลาระนะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับ ก็ summon เป็นลาเคียนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเก็บไออารูฮาไว้สเปรย์จิ้มนะ จิ้มสเปรย์อะไรอย่างนี้ ลงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวใช้หมาแดงครับหมาแดงเลยระเบิดอารูฮาทิ้งไป แล้วก็หมาแดงลงครับ เอฟเฟกต์อารูฮาครับถูกทำลายสเปรย์เพื่อนหนึ่งตัว ก็ออกเป็นอารูฮานะ เพราะว่ามันจะแบบครบๆนะ ลิงก์ต่อครับเป็นยามะอ่ะทีนี้เราก็จะเข้าแก๊ป combo เดิมของเราแล้ว แต่ว่ามันจะไม่ดีตรงที่เราเสีย normal นะ แต่ว่าด้วยมือแบบเนี้ย normal ไปก็ไม่ช่วยนะ เพราะงั้นก็เจ้าๆไปแล้วกัน ตรงนี้ไปต่อครับเอฟเฟกต์ของยามะครับ chain หนึ่งนะ แล้วก็หมาแดง chain สอง resolve เลยหมาแดงเอากับดักมาเซตแล้วก็ยามะ search ตัวนี้เรามีอารูฮะเยอะแยะแล้วนะ เพราะงั้นเรา search เป็น Abominable ครับ ก็เผื่อจะได้ใช้นะ เพราะว่ามันสเปรย์แล้วก็ทิ้งมือจิ้มได้อะไรอย่างนี้ ตัวนี้เดี๋ยวเอาไปต่อเลย เอฟเฟกต์ของอารูฮะครับทำลายกับดักนะ สเปรย์ตัวเอง แล้วก็กับดักครับ สเปรย์เพื่อน ตัวนี้ออกเป็นซาลามานะซาลามาเป็นตัว run combo เดี๋ยว run ต่อซาลามาครับ เอากับดักมาเซตแล้วก็ระเบิดอารูฮะทิ้งเลย เอฟเฟกต์อารูฮะโดนทำลายก็สเปรย์เพื่อนมาได้ออกเป็นหมาฟ้าครับ แล้วก็ลิงก์คู่นี้หมาฟ้ากับยามะ ออกเป็นโซฟเลดแล้วก็เอฟเฟกต์ของหมาฟ้าครับ ระเบิดซาลามาทิ้งครับ สเปรย์ตัวเองขึ้นมา เอฟเฟกต์ของยามานะ ยามา chain หนึ่งครับ แล้วก็ซาลามา chain สองยามาจะชุบหนึ่งนะ แล้วก็ซาลามะสเปรย์เพื่อนจาก deck resolve เลยซาลามาครับ สเปรย์เป็นหมาแดงนะเพราะเดี๋ยวเราทำคู่นี้ครับ ขึ้นเป็น ดี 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 นะ แล้วก็เอฟเฟกต์ของยามาครับชุบ ตรงนี้ครับชุบเป็นใครก็ได้นะ จะเป็นลาเคียหรือจะเป็นอารูฮะก็ได้นะ เพราะว่าเราจะเอามารอใช้เอฟเฟกต์ของ Escape ครับสั่งจิ้มนะทำลายของเรากับของเขา แล้วก็จะได้สเปรย์หนึ่งแล้วก็ยิงหนึ่งอะไรอย่างนี้ เสร็จปุ๊บไปต่อครับ เอ ซี นะเป็น ดี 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 ครับ ตรงนี้เราก็จะได้บอร์ดที่เสร็จของเราแล้ว ตรงนี้จะมีประมาณ ห้าหก ขัดนะ ก็เป็น ดี ดี ครับ ถอดไส้ negate สเปรย์ได้สองทีใช่ก็เป็นสองขัดแล้ว แล้วก็โซฟเลยครับ สั่งรวบเป็นสาม ออกเป็นยูนิคอร์นใช่ยูนิคอร์นทิ้งมือเป็นสี่ แล้วก็มี Escape ครับ Escape สั่งยิงได้ก็เป็นห้าใช่แล้วก็มี Abominable ครับ สเปรย์ทิ้งมือยิงต่อนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ผิดพลาดอะไรก็มีอุระระ negate ด้วยก็ประมาณ หกเจ็ด ขัดแหละ น่าจะพอใช้ได้อยู่ ถ้าไม่โดนแบบพวก Thunderbolt อะไรพวกนี้นะ ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ผ่านเลย เธอฝั่งข้ามครับเมนหนึ่ง เมนหนึ่งก็เป็นพ่อบ้านนะอ่ะอย่างที่บอกเมื่อวานครับเพราะว่าที่เล่นทั้งวันนะแล้วก็เจอแต่ Labyrinth เนี่ยมันก็เยอะแยะแหละตัวนี้พ่อบ้านครับ โชว์มันแล้วก็ทิ้งมาจากมือใช่ลงหลุม สั่ง special มอน Labyrinth ครับหรือว่าเซตกับดักปกติได้ตรงนี้คิดว่าเขาต้องการจะเซตนะแต่ว่ามามี text special ครับเพราะงั้นเราใช้ ดี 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 ครับ negate ได้ ดี ดี ครับ negate เลย เขาก็จะไม่ได้เลยนะตรงนี้ไปต่อครับเอฟเฟกของแม่ใหม่นะถ้ามีการ์ด Labyrinth สั่งใช้งานครับสั่งโดดจากมือได้ซึ่งไอ้นี่ก็มี text special เหมือนกันครับเพราะงั้น ดี ดี ครับไม่มี once per turn นะก็ถอด negate ซ้ำได้ทิ้งเลย ถอดครับ negate เลย ตอนนี้เอฟเฟกของพ่อบ้านนะสุดยอดพ่อบ้านตัวใหม่ ถ้าเกิดมีการใช้เอฟเฟกที่ chain กับพวกเอฟเฟกของ Labyrinth ครับถ้ามันอยู่ในหลุมชุบได้นะตัวนี้ก็ชุบมาก็ไม่มีความหมายครับเพราะว่าเอฟเฟกเอามาเซตมันโดน negate แล้วใช่ไหมทำไมก็ได้แค่ไอตัวนี้ขึ้นมาเฉยๆไม่น่ามีปัญหาอะไร resolve เลย พ่อบ้านครับโดดขึ้นมา แล้วก็ดีๆครับ negate แม่ใหม่นะ negate ทำลาย แล้วก็เอฟเฟกของ ดี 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 ต่อครับ negate พ่อบ้านนะที่ว่าจะมี text special กับเอามาเซตอะไรอย่างนี้ เสร็จปุ๊บก็เมื่อกี้เราถอดหมาแดงลงไปครับเอฟเฟกหมาแดงตกหลุมเอากับดักมาเซต ก็เป็นแบบโคกแก๊งนะ ตอนนี้เขาใช้ฮาปี้ครับฮาปี้ก็ ไม่ค่อยจะได้เปรียบเท่าไหร่มาเพราะ deck เรามันทำลายก็ไม่เดือดร้อนอยู่แล้วแต่เราจะเสียการยิงนะแต่ว่าช่างมัน เราเปิดเป็น Escape ครับก็ยิงมั่วยิงซั่วไปนะก็ยิงเป็นลาเคียครับคู่กับพ่อบ้านก็ได้เพื่อเคลียร์บอร์ดนะ resolve เลย แล้วก็ฮาปี้ครับระเบิดกับดักนะกับดักก็ได้สเปรย์ครับลาเคียโดนยิงก็ได้สเปรย์อีกนะตรงนี้เราได้สเปรย์สองตัวครับฝั่งข้ามไม่น่าจะได้อะไรเลยนะ กระดาษ chain หนึ่งครับแล้วก็ลาเคีย chain สอง resolve เลย ลาเคียนะสเปรย์ครับเป็นหมาแดงเผื่อได้เล่น แล้วก็กับดักนะตรงนี้มอนเราจะเริ่มหมดแล้วนะเพราะงั้นกับดักไม่ต้องเอาใครออกมาก็ได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาใช้พัดครับพัดก็ถ้าเขาจั่วเขาอาจจะมีของเล่นต่อได้นะเพราะว่า Labyrinth มันก็โอเคอยู่ใช่ไหมล่ะแต่ว่าเรามีอุลาครับยังไงเราก็พอได้อยู่นะสบายๆแต่ว่าเขาเลือกเป็นยึดมอนนะยึดไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ลงเป็นน้องแดงขึ้นมาแล้วก็เซตหนึ่งใบ ไม่รู้เลยนะตรงนี้เขาจะทำอะไร ลิงครับลิงเป็น นักข่าว เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะไอ้นี่มันต้องทิ้งมือแล้วก็ชุบใช่ไหมล่ะแต่ว่ามือเขาหมดแล้วเพราะเขาเอามาเซตแล้วนะ อ่ะเขาผ่านเลย แปลกดีเหมือนกันเอาเถอะครับจัวเลยตรงนี้เราก็น่าจะเคลียร์ได้นะเพราะว่าเขาไม่น่าจะเหลือแล้วใบนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะที่คิดได้อย่างเดียวก็คือเขาน่าจะใช้ผิดแหละตอนที่เขาใช้พัดน่าจะเลือกผิดละมั้งเลือกเป็นยึดมอนนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับเราถืออุลาระอยู่นะตอนเขาเลือกจั่วครับเขาก็ไม่ได้จั่วอยู่ดีนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตาแรกก็สั้นๆนะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็จะเป็น lead deck ของ deck Labyrinth เมื่อกี้นะก็เป็น Labyrinth น่าจะเป็นแบบใหม่ที่ปรับมาแล้วเพราะใส่ Thunderbolt สองใบนะน่ากลัวสุดๆไปเลยเพราะถ้าเกิดบอร์ดเราเซตเสร็จอย่างเงี้ยโดน Thunderbolt ปุ๊บก็คือเกลี้ยงเลยนะไม่เหลือซากแล้วก็นิบิรูด้วยสองใบน่ากลัวสุดๆไปเลย ก็ main deck ครับใบแรกนะนาฬิกาหนึ่งใบแม็กซี่สามครับเตาผิงอุระระแล้วก็เป็นเชิงเทียนน้องแดงด้วยน้องเขียวครับพ่อบ้านสองแล้วก็แม่เก่าแม่ใหม่สามเลยนะนิบิรูสองครับ Thunderbolt ก็แปลว่าเขามีการ์ดที่ไว้สู้กับเราอ่ะสี่ใบเลยนะคือแบบโดนปุ๊บโอกาสรอดยากมากๆแล้วก็เป็นฮาร์ปี้ครับ แล้วก็พัดพัดเก่าไฮล้วงฟิล อิมเปอร์ครับใบเดียวนะแล้วก็เป็นไอดากอนพิซเซนครับ เวลคัมบิ๊กเวลคัมแล้วก็เป็น transaction rollback ครับแล้วก็พระเจ้าใส่พระเจ้าเลยนะเอาเรื่องสุดๆแล้วก็ skill day ครับก็ติ่งไว้ใบหนึ่งนะก็ ถ้าเกิดได้เริ่มก่อนแล้วมี skill day ก็คงจะได้เปรียบละมั้ง เอ็กต้าก็มีแค่เทียงเจิ้นครับที่หวังผลได้นะส่วนที่เหลือน่าจะใส่มาแบบใส่ไปอย่างนั้นแหละไม่น่ามีเลยน่าสนใจเท่าไหร่นะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Labyrinth นะครับเดี๋ยวไปดูไตสองต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่สองนะครับตอนนี้ก็เริ่มหลังนะมือแรกมีเป็นแม็กซี่ครับมีเป็นลิเลียด้วยแล้วก็เป็นอารูฮาครับกับกับดักสองใบนะ อันนี้ถือว่าพอใช้ได้ครับเพราะว่าเรามีลิเลียใช่ลิเลียคู่กับกับดักเป็นท่าล่อท่าหนึ่งสมมติลิเลียไม่สำเร็จเราก็จะมีอารูฮะคู่กับกับดักครับยังไงเราก็ไปสุดบอร์ดได้นะถ้าไม่โดนขัดเยอะเกินไปครับแล้วก็มีแม็กซี่ด้วยแม็กซี่ที่แบบไม่ค่อยจะ resolve เท่าไหร่ครับแต่ก็ช่างมันแล้วกันตัวนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับทิ้งเป็นนิบิลูนะแล้วก็ลงเป็นแม่มดครับ คนส่วนใหญ่ครับเขาจะชอบโยนแบบแม็กซี่ดอเฟสใช่ทำให้แบบเขาอาจจะหยุดเล่นเลยก็ตามเนี่ยแต่ว่าส่วนตัวครับแต่ชอบโยนแม็กซี่ตอนที่แบบเขากำลังเล่นมากกว่านะ ส่วนตัวคิดว่าให้บอกเขาอ่ะขาดขาดเกินเกินหรือว่าถ้าเกิดเขาฝืนเล่นต่อเราก็ได้จั่วแน่ๆนะส่วนตัวจะชอบแบบนั้นมากกว่าก็เดี๋ยวเก็บไว้โยนตอนที่เขาสเปรย์แหละตัวนี้ ทิ้งนิบิลูครับแล้วก็สเปรย์แม่มดนะดีนะไม่เริ่มก่อนถ้าเริ่มก่อนนี่โดนนิบิลูเต็มข้อคือแตกแน่ๆตอนนี้ว่าต่อครับเอฟเฟกต์ของแม่มดนะจะเอาเวทมาเซต ก็เป็นเวทสเปรย์ครับอ่ะทีนี้พอเขาเปิดปุ๊บเราโยนแม็กซี่ครับก็ได้จั่วแน่ๆนะ ใช้เลยส่งแม่มดครับ แล้วก็ปาแม็กซี่ตามสูตรนะ แล้วก็อย่างว่าครับมันไม่เคยสำเร็จอยู่แล้วนะก็ช่างมันถือว่าเราได้อุลารามานะลิเลียเราได้เล่นได้อย่างราบรื่น resolve เลย การโดนิเกตนะช่างมันไม่ได้ก็ไม่เอา ตัวนี้เอฟเฟกของแอชครับเมื่อ normal spell นะ search มอนไฟหนึ่งตัวขึ้นมือ ก็เป็นพอผ้านะตามสูตร พอผ้าเลยโดน search สเปรย์สเปรย์เสร็จปุ๊บ search ต่ออีก เป็นฟิล ปักฟิลเลยครับ ฟิลก็จะเอาพวกแก๊งมันมาแปะได้นะ ตัวนี้แปะเป็นโอ๊กนะ ค่อนข้างแปลกๆนะ ปกติเขาน่าจะแปะเป็นมังกรมากกว่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ตัวนี้สวยมากๆนะ เขามีพัดเก่าด้วยนะ ก็คือเราใช้แม็กซี่ค่ะ แม็กซี่เราไม่ติดแย่ไม่พอนะ เขามีพัดด้วย การถ้าเกิดเขาจั่วเขาก็มีของเพิ่มนะ แต่ว่าแย่ที่สุดครับ คือเขาใช้เพื่อดูมือเรานะ และก็ดิดมือไปด้วย อันนี้จะเสียเปรียบมากๆครับ เพราะว่าเขาจะรู้แล้วว่าเราเล่นเป็น deck Unchain ใช่ไหมล่ะ แล้วเขาตัดไออารูฮะออกไปด้วย แต่ว่าอารูฮะไม่สำคัญนะ เพราะว่าอารูฮะกับลิเลียเป็นตัวเริ่มได้เหมือนกัน ที่แย่จริงๆอ่ะคือเขาจะรู้แล้วว่าเราเล่นเป็น unchain ครับ ถ้าเกิดเขาตั้งเป็นใครอ่ะเป็นอาโพลูซ่าที่แบบมีสักสองสาม negate เราก็แทบจะแพ้แล้วนะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป เอฟเฟกของแอชครับก็ส่งนะสเป้ออกเป็นมังกรนะ แล้วก็เอฟเฟกของตัวพอผ้าครับตกหลุมเอามอนธาตุไฟมาแปะข้างหลังได้ แปะเป็นแอชนะครับ แล้วก็ผ่านเลยนะ อันเนี้ยคิดคุ้นๆน่ะ คุ้นๆว่ามันมีท่าที่ดีกว่านี้หรือเปล่า มันไม่ควรจะจบแค่นี้นะ ถ้าจบแค่นี้เรายังพอมีทางรอดไปได้บ้างนะ แล้วมือเขาเหลือใบเดียวด้วย เข้า turn จั่วครับ จั่วก่อน อะไรก็ไม่รู้ จั่วเลย จั่วได้ชีนิวนะ ชีนิวก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขามีอุลาราใช่ไหมล่ะ เราไม่มีทางรู้หรอกว่าใบเนี้ยคืออะไรนะ เพราะเขาเหลือใบเดียวครับ เพราะการชีนิวก็จะช่วยให้เรา save ได้นิดนึง ตัวนี้เรามีลิเลียครับ ไม่มีอะไรจะเสียนะ เขามือใบเดียวครับ แลกกับชีนิวไปเลย แล้วก็ลุยเลยครับ ลงลิเลียครับ เอฟเฟกต์ลิเลีย จะสเปรย์นะ ตรงนี้เขามีฟิลครับ ฟิลบอกว่าถ้าเกิดฝ่ายตรงข้าม normal หรือสเปรย์มอนครับ จะดันมอนข้างหลังขึ้นมาได้ เขาเลือกดันเป็นแอชนะครับอันมีแม็กซี่ด้วย อันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆครับที่เรามีชีนิวนะ ถ้าไม่มีชีนิวอ่ะอาจจะสู้ยากกว่านี้เยอะเลย ก็ใช้เป็นชีนิวครับ negate เลย แล้วก็เอฟเฟกของไอ้งูครับ speed สองนะ ชีมอนข้างหลังครับดันขึ้นมาได้ ก็คือตรงนี้เขาจะได้ดันทั้งแอชกับโอครับแอชดันได้ search นะโอ๊กดันได้ชุบ ก็คือน่าจะเต็มบอร์ดแหละ resolve เลย โอขึ้นมาครับ แล้วก็ชีนิวนะ ชีแม็กซี่ไป แล้วก็เอฟเฟกฟิลดันแอชขึ้นมาลิเลียครับ สเปรย์เป็นฮิซิลแล้วก็ chain ต่อครับ แล้วก็ chain ใหม่นะ เป็นโอ๊คครับ โอ๊คจะชุบแล้วเดี๋ยวแอชจะ search ชุบเป็นพับผ้านะ แล้วก็แอชครับ แอชก็ search เป็นพับผ้าเหมือนเดิมพับผ้าที่ search ก็สเปรย์ได้นะ เต็มบอร์ด ชุบครับ ชุบเสร็จปุ๊บ search ต่อได้อีกนะ แล้วก็พับผ้าครับ สเปรย์ resolve เลย พอผ้า search ครับ search เป็นเวทดันนะ เวทใบนี้น่าเกลียดมากๆ ก็คือตรงนี้ต่อให้เราเคลียร์ได้ปุ๊บเนี่ย เราจะโดนเคลียร์มอนหนึ่งใบแน่ๆนะ แต่ก็ช่างมาครับไว้เดี๋ยวตาหน้าค่อยว่ากันใหม่ ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรา run ต่อเลย ตรงนี้เรามีคู่ที่เป็นลิเลียกับคิสคิวแล้วครับ แล้วก็มีกับดักนะ ตรงนี้เราจะ run เป็นทางของพวกเซต live twin ได้เลย ยาวๆ ลิงครับเป็นลิเลียนะ แล้วก็เซตกับดัก เอฟเฟกของลิเลียชุบ ชุบแดงขึ้นมา แล้วเดี๋ยวลิงก์ต่อ ลิงก์เป็นคิสคิวครับ แล้วก็คิสคิวชุบเป็นลิเลียขึ้นมา ลิเลียครับโดนชุบเห็นคิสคิวอยู่นะ ก็ยิงการ์ดได้ใบหนึ่งเราก็ยิงกับดักทิ้งไปเลย จิ้มเลย เอฟเฟกกับดักครับโดนจิ้ม สเปรย์หมาแดง แล้วก็ลิงก์ต่อครับเป็นยามะ ตามสูตรนะ แล้วก็ยามะครับ ยามะ chain หนึ่งหมาแดง chain สอง resolve เลย หมาแดงครับ เอากับดักอีกใบมาเซตนะ แล้วก็เอฟเฟกของยามะ search ครับ search เป็นอลูฮานะ เดี๋ยว run ต่ออลูฮาสั่งจิ้มกับดักสเปรย์ตัวเอง จิ้มเลย แล้วก็กับดักครับโดนจิ้มสเปรย์เพื่อน เป็นซาลามะนะ ตามสูตรเลย เป๊ะๆ เอฟเฟกของซาลามะครับ เอากับดักมาเซต แล้วก็ยิงอลูฮาทิ้ง ก็ใช้เป็น escape นะครับ เพราะ escape มันใช้ยิงอีกฝ่ายได้ด้วย เผื่อตาหน้าจะต้องยิง ตอนนี้อารูฮาโดนยิงครับ สเปรย์เพื่อน เป็นหมาฟ้า แล้วก็ลิงครับ ออกเป็นโซฟเลส แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นทางของ live twin นะ เราจะจบด้วยทอ b โบซันนี่ครับ ทอ b โบซันนี่จะดีมากๆนะ เพราะว่าไอ้มังกรเนี่ยมันตี สามพัน ใช่ไหมแต่ทอ b โบซันนี่ครับ สามพันสามร้อย เราตีอัดไปเลยนะ แล้วมังกรก็จะแบบถูกทำลายฟรีๆเลย ไม่น่าจะได้ชุบใครนะ เพราะว่าพวกมอนหนึ่งดาวเขาชุบมาเต็มบอร์ดแล้วนะ ก็คือเราตีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะนิ่งไปเลย เล่นต่อครับ เอฟเฟกของหมาฟ้าครับ ระเบิดซาลามาทิ้งนะ สเปรย์ตัวเองขึ้นมา แล้วก็เอฟเฟกของซาลามาครับ โดนจิ้มนะ สเปรย์เพื่อน แล้วก็ยามาครับ เห็นการ์ดโดนจิ้ม รีมูฟ แล้วก็จะชุบได้ตัวหนึ่ง resolve เลย ก็ชุบหมาฟ้าครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเธอฝั่งข้ามใช่หมาฟ้ากดเทคสั่งรวบได้นะ ซาลามาครับ สเปรย์หมาแดง เพราะเดี๋ยวเราตีเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะทำเป็น ดี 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 เอามาคุมบอร์ด battle เลย ก็ตามสูตรครับ เทอร์โบซันนี่นะ ใหญ่กว่าครับ ตีงูทิ้งไปเลยนะ ไม่มีใครให้ชุบครับ ก็นิ่งๆไป ตรงนี้ไปต่อครับ เราก็ตีเคลียร์พวกตัวเล็กตัวน้อยทิ้งไปให้หมดเลย ก็เป็นหมาฟ้าครับ แล้วก็โซฟเลตตีตามไปเลย ตรงนี้เอฟเฟกของพอผ้าครับ ก็ถูกถูกโซโลหลุม จะได้มอนไฟมาแปะ ก็ในที่น่าจะเป็นงูแหละ แล้วก็ main สองครับ สั่ง เอ็กซ์ จี นะ ออกเป็น ดี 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 ครับ เพราะว่าเราจะบังคับให้เขาใช้ใบดันครับ ดัน ดี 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 ลงไปนะ เราจะแบบรู้แน่ๆครับ เพราะได้เหลือทับเบิลซันนี่นะ มีหนึ่งยิงหนึ่งจั่ว แล้วก็หมาฟ้าครับหนึ่งรวบ รวบเสร็จปุ๊บ เรามี Escape ครับ สั่งยิงได้ทีหนึ่ง คิดว่าน่าจะพอได้นะ เพราะว่ามือเขาเหลือน้อยแล้วด้วย ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ผ่านเลย ถ้าเกิดเขาบาจี้กดเทคดันนะครับ ถ้าเขาดันเป็นเทอร์โบซันนี่เราก็สบายเลย ตอนนี้ถ้าเกิดเขาดันเป็นหมาฟ้าเงี้ยเราก็มีใบชุบรออยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ยังไงก็สบายนะ เพราะงั้นเขาจะต้องดันแค่ ดี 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 เท่านั้นนะ ตัวนี้เอฟเฟกของเวสเปครับก็ remove ใช่ remove ยัด search ใช่ไหม search หรือเก็บนะ อ่าสามารถ remove การ์ดใบนี้จากหลุม แล้วก็ชี้ Snake Eye เดี๋ยว Diabellstar หนึ่งตัวจากหลุม อ๋อ search นะ ก็คือยัดแล้วก็ search นั่นแหละ search เป็นแอสขึ้นมา เดี๋ยวแอสลงปุ๊บก็เล่นต่อได้นะ ตัวนี้เขามีการ search การ์ดครับ เราใช้เป็นคิซิลครับ รีมูฟจั่วบ้างหนึ่งใบ จั่วเก่งครับ อุลาระนะแต่จั่วค่อนข้างเก่งเลย แล้วก็โดนเป็นเวทดันนะ ก็ช่วยไม่ได้ครับ เราฟื้นอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ก็ดันเป็น ดี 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 นะ ดันเป็น ดี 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 ครับ ดีตรงที่ว่าเรามีหมาแดงครับ หมาแดงตกหลุม จะได้เอากับดักมาเซตนะ หมาแดง เซตเป็น Escape นะ เพราะเดี๋ยวเผื่อเราได้ยิงนะ ยิงทิ้งปุ๊บก็สเปรย์เพื่อนมาเล่นต่อ ตอนนี้เขาลิงก์ครับเป็นอนิมานะอนิมานี่ค่อนข้างแย่เลย เพราะว่ามันจะดูดมอนที่อยู่ในช่องชีของมันก็คือดูดเทอร์โบซันนี่แหละ แต่ว่าไม่มีปัญหาหรอก เพราะเทอร์โบซันนี่มันแท็กออกได้นะ แตกตัวออกเป็นตัวเล็กได้ แล้วก็พอผ้าครับตกหลุมเอามอนไฟมาแปะข้างหลัง ตอนนี้เราไปต่อเลย ใช้เป็นโซฟเลยครับ สั่งรวบไอ้นี่ทิ้งนะ แล้วเดี๋ยวเทอร์โบซันนี่ครับ สั่งแยกนะ เลยจะได้จั่วหนึ่ง แล้วก็ได้ยิงหนึ่งใบ เดี๋ยวได้ยิงฟิลทิ้งนะ เพราะว่าให้เขาแบบดันขึ้นมาไม่ได้เทอร์โบซันนี่ครับ ออกเลย แล้วก็รีโซฟ ออกเป็นคู่ครับ ที่ชิวกับลิเลียนะ แล้วก็เอฟเฟกของโซฟเลต สั่งรวบเลย ออกเป็นยูนิคอร์นนะ ตัวนี้น่าเสียดายนะ เพราะว่า ถ้าเกิดใบนี้แบบเป็นใบอื่นอะที่แบบไม่ได้ดีค่ะอุลาราครับก็จะทิ้งนะ ทิ้งปุ๊บแล้วก็ยัดฟิลก็ได้ หรือไม่ก็ยัดไอ้งูนี่เข้าไปก็อาจจะได้เปรียบนะ แต่ว่าด้วยความที่เขา search แอชขึ้นมาครับ อุลาราก็จะไปต้องใช้นะ อันนี้ก็ค่อนข้างน่าเสียดายนิดนึง แต่ว่าช่างมาเถอะ อย่าไปงกมากเลย ตัวนี้เอฟเฟกของฟิลครับ ฟิลเขาจะดัน ดี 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 ขึ้นไปฝั่งเขานะ ก็น่าจะเอาเป็นสองแปดแหละ เอามาตีนะ สองแปด ตัวนี้เราไม่ได้ครับ เราใช้เป็นเชตต่อเลย คิซิลครับ สเปรย์มาแล้วเห็นฟ้านะ จวนหนึ่ง แล้วก็ลิเลียครับ ได้ยิงหนึ่งใบ เรายิงฟิลทิ้งเลยนะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาดึงไอ้ตัวนี้ไป Resolve เลย ก็ยิง field ทิ้งครับ แล้วก็คิคิวจั่วหนึ่ง จั่ว Imperm นะ น่าเสียดายนะ ถ้าเกิดแบบว่าใบที่จั่วเป็น Imperm ก่อนเนี่ยก็จะได้คอทิ้งแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย เพราะงั้นก็ช่างมันแล้วกัน ตัวนี้เขาลงเป็นแอชครับแอชจะ search นะ ตัวนี้เราปล่อยให้ search ไปก็ได้นะ เพราะอุลาลาอย่างที่เคยบอกครับ เอาไว้ negate ตอนที่แอชเขากด ส่งเพื่อนมาลงหลุมอ่ะ จะได้เปรียบกว่านะ ตัวนี้เราใช้เป็น ใบชุบครับ ชุบขึ้นมาเลย resolve ครับ ชุบเป็นหมาฟ้านะ เอามารอใช้ escape ครับ สั่งยิง search ครับ search เป็นพอผ้า แล้วก็พอผ้าครับโดน search สเปรย์ออกมา ตัวนี้น่าเสียดายนะ เพลินไปหน่อยหนึ่งจริงๆอ่ะควรจะยิงก่อนนะ พอเขาลงเสร็จปุ๊บก็น่าใช้แบบ escape ยิงทิ้งไปเลย เขาจะได้ใช้เทคส่งงูไปได้นะ ตรงนี้ช้าไปแล้วครับ ก็ช่างมันแล้วกัน เขาจะได้งอกมาอีกสองตัวนะ แต่ว่า คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะเรามีอุลาลาครับ ตามสูตรนะ เขากดเทคครับ ส่งปุ๊บก็จะ negate ได้แค่ตัวแรกครับ แต่ว่าไอ้งูเนี่ยชุบสองตัวจะยังชุบได้อยู่นะ resolve เลย ก็ negate ไปครับ แต่ว่าเอฟเฟกงูครับก็ชุบสองตัว แต่พวกนี้เอฟเฟกมันใช้ไปหมดแล้วนะ คิดว่าไม่น่าจะมีตัวที่แบบเก่งมากพอ ในขณะที่เรายังเหลืออยู่อีกหนึ่งยิงนะ ลิงครับเป็นลิงโคลิโบ แล้วก็ลิงต่อเลย ออกเป็นชาร์เมอร์ไฟ ตรงนี้ถ้าเกิดเขาแบบทำเป็นโคกาฮิเมะเนี่ย ปุ๊บใช่เราก็ใช้ escape ครับ ยิงทิ้งเลย เขาก็จะจบแค่นั้นแหละ แล้วก็ life point แค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ครับ ยังไงเราตีหมดอยู่แล้วนะ ชาร์เมอร์ไฟครับ ชุบไฟหนึ่งตัว เขาก็ชุบเป็นอลูฮานะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ลิงก์ต่อครับเป็นมัสคิลาน่าครับ ไอ้นี่ค่อนข้างอันตรายแล้ว เพราะว่าเขาจะขึ้นเป็นลิงก์สี่ได้ครับ ซึ่งเราไม่รู้นะว่าเป็นตัวอะไร เพราะถ้าเกิดเป็น ไอ แอสเซโคนเนี่ยก็อาจจะเสียหายได้นิดๆหน่อยนะ เพราะงั้นเพื่อความชัวร์ครับ เราใช้ escape ครับ ยิงเลย ทำลายโซมเลยครับ แล้วก็ยิงไอ้มาคิลาน่าทิ้งไป เอฟเฟกของโซมเลยครับ ถูกทำลายก็จะได้เก็บ unchain หนึ่งใบขึ้นมือได้จากหลุม เก็บเป็นหมาแดงครับ หมาแดงไว้เล่นต่อตาหน้านะ เซตหนึ่งครับ แล้วก็เอาเป็น ชาร์เมอร์ครับ ตีใส่ไนท์แมร์ยูนิคอร์นนะ คิดว่าอาจจะอยากใช้เทคเก็บครับ เก็บธาตุไฟนะ ถ้าเกิดถูกทำลายก็เก็บไฟขึ้นมือเอาไว้เล่นตาหน้า แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยตาหน้าไม่มีให้เล่นละ เพราะเดี๋ยวเราเคลียร์หมดแน่ๆ ไอใบนี้มันจิ้มง่ายๆอยู่แล้วครับ เอฟเฟกของชาร์เมอร์ไฟถูกทำลายก็เก็บหนึ่งตัว เก็บหรือ search นะ อ่า สามารถ search อ๋อ search จาก deck นะ ก็ค่อนข้างเก่งแหละ แต่ว่าตัวนี้ไม่ทันละ เดี๋ยวเราปิดเกมเลย เขาผ่านครับ เข้า turn เลย จั่วเป็นคิทิวนะคิทิวก็ไม่ช่วยแล้ว ตรงนี้เราใช้เฟกของเทอร์โบซันนี่ในหลุมครับ รีมูฟมัน แล้วก็ส่งพวก live twin หนึ่งตัวครับ ส่ง evil twin สิ ลงหลุม แล้วก็ส่งหนึ่งใบลงหลุม เราจะส่งเป็นการ์ดคว่ำนะ เพราะไอ้นี่มันไม่สำคัญละ ส่งทิ้งไปเลย แล้วก็เฟกของ คิทิวครับ ชุบเป็นลิเลียขึ้นมาครับ ลิเลียก็กดเทคนะทำลายการ์ดครับทำลายเป็น escape ทิ้งไปเลย escape ครับ สเปรย์เพื่อน ออกเป็น Abominable ครับ เดี๋ยวเราโถมตีแล้ว เพราะว่าไอ้นี่ป้องกันเขาไม่ได้อยู่แล้วครับ แล้วก็มือก็ไม่น่าใช่ใบที่เก่งมากเท่าไหร่อยู่แล้ว เฮ้ยเซตเพิ่มอีกใบครับ แล้วก็ใช้เป็นหมาแดงครับ ระเบิดอีเปอร์ทิ้งนะไม่ได้ใช้ละ ระเบิดและสเปรย์ครับ เพราะว่าแค่เซตพวกเนี้ยนับเร็วๆมาเท่าไหร่ สี่พัน กว่าใช่ เจ็ดพัน กว่า ก็จะยังไม่แพ้นะ เซตนี้มันจะเท่าไหร่ เอาชนะแล้วนี่ แต่ว่าช่างมันตอนเล่นมันไม่มีเวลานับนะ เพราะเวลาจะหมดแล้วด้วย แล้วก็ลงหมาแดงครับไปช่วยตีให้มันจบๆไป ก็ตีครับเรียงตัวเลยก็จะประมาณนี้นะ ก็เวลาเจอแบบ ถ้าเกิดบอกเขาแบบไม่ได้ตั้งมาใหญ่มากอะ Snake Eye เราก็ยังพอจะเอาอยู่นะ เพราะว่ามือเราก็ไม่แย่มาก นี่ขาดแบบโดนสองมือไปแล้วนะ ก็ถือว่ามือดีใช้ได้แหละ ที่เราโดนสองมือแล้วยังไม่แพ้นะ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวไปดูรีเรียกสอนคาบเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นรีเดคของ deck Snake Eye เมื่อกี้นี้นะ อันนี้เหมือนจะเป็นเทนแล้วนะ เทนรอบที่แล้วใช่เขาใส่เป็นล็อกเบิร์ดมา ตอนนี้มีแต่คนใส่นิบิรุสองใบกันทุกคนเลยนะ ก็ค่อนข้างลำบากแหละ ถ้าโดนมันก็แย่เหมือนกันนะ เฮ้ยดู deck ครับ main deck หน้าไปแรกครับ เป็นเวลเลอร์ เยสซิงคอน แล้วก็แอสสามครับโอ๊กหนึ่งแล้วก็พอผ้าสามเลย แม็กซี่สองครับ อุลาระสามแม่มดนะสามใบ แล้วก็งูครับ งูสองนิบิรุสองฮาปี้หนึ่งวันฟวัน พัดเก่าครับ พัดใหม่ด้วย แล้วก็เวทดันนะ มีเป็นบอลไฟสามใบเลย ไอหมอนี่น่าจะรวยมากๆ แล้วก็เวทสเปรย์ครับใบเดียว ฟิลหนึ่งชี้นิ้วสองชี้ดาบหนึ่งครับ ก็ช่วยให้เขา run combo สำเร็จนะ แล้วก็เป็นเวท search แม่มดครับสามใบ อิมเปอร์สองใบ เอ็กตาก็เป็นเซตปกติของพวกไซอายแหละ เขาน่าใส่เท่ากับอันนี้นี่ มีไอเซโคจริงด้วยนะ ถ้าเกิดเมื่อกี้เราปล่อยเขาเล่นอ่ะ น่าจะลำบากได้นะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Snake Eye นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ